ครับ มารับประทานอาหารซอยกันนะครับ เพราะว่า
แล้วมันแล้วยังของเรา
ยายลากินไม่หมด ให้ขอแรงมาช่วยนะครับ วันนี้ ช่วยกินนะครับ เพราะว่าทนไม่ได้แล้ว หิวจนหน้ามืด กินก่อนเด้อ เพิ่นว่า
หน้ามืดตาลายจะกินก่อนแล้ว พอมาถึง เพราะว่าเมื่อคืนนี้กินข้าวกับอะไรเนาะ เออ เมื่อคืนนี้ก็กินข้าวกับอิหยัง อันนั้นให้พ่อล้างมือนะ
ปลาคังล้างแล้ว
ล้างตัวนี้อีกโพะ
แม่กินน้ำเด้อ ถ้ามีล้าง
ว่านี่
น้ำสะอันนี้นะ
ยังมันสะอาดเนาะ
นิกกี้
บ่ค่อยเว้าแล้วซุมข่อยน่ะ
เหลืองน้ำไม่ได้สะอาดหลาย
เพิ่นยังไปล่าน้ำ
บิ๊กมาแม่
นิกกี้
เพื่อจะปลา
เอาก้อย ก้อยเห็ดโพะเอ้ย เอาไปหาเห็ดบด
เสียง ไอ้ก้าวเสียงกินกบ
เพราะว่านึกว่าดักแด้ซะดอก โอ้ ซื้อดักแด้มาก้อยแล้วบัดนี้
ก้อยก็แซ่บเด้อดักแด้นะโพะ
เอาดักแด้นะ
เออ เจ้าจะเว้า
เอาเฮ็ดคือลาบ
ก้อยดักแด้ก็แซ่บ
ใส่หอมใส่นั่นคือกัน
เอามาแล้ว
โอ้ เอาอย่างนะ โอ้ สองรอบแล้วนะ
มันแม่หม่ำ ให้พวกกินข้าวนะ
สองรอบ
โจกโจกโจก พอทิ้งแล้วส่งตัวนี้
มันมีออกได้ไหม
สงสัยเอิ้นบ่กินดอก เพราะว่ากินเห็ดทุกมื้อ ก้อยเห็ด
มานี่แม่
ยินดีต้อนรับ
โกไลมากินได้
เราจะไม่ค่อยเห็นพ่อฟื้นกินข้าวนะทุกคน ไม่รู้
ส่วนใหญ่พ่อฟื้นจะกินอะไร
สงสัยกินไม่อร่อย ไม่เหมือนอยู่กับแม่ไง
ก้อยเห็ด
ข้าวไม่ค่อยกินบ่
มาอยู่นี่มากินกับพวกเรา พ่อฟื้นไม่อร่อย
มองดู
ไม่เหมือนกินกับแม่คำใส
มองดูนึกว่าดักแด้
เคยกินกับแม่คำใส
นึกว่าดักแด้
เอ้ย
หนูได้ยินเสียงกบเสียงเขียดเมื่อกี้ที่ไหน
ไปนิกกี้บ้าง
แถวๆโน้นแหละ
คุณน่ะ
โอ้ รอยนิกกี้นี่เอง ไม่น่าเลย คอยถูทุกวัน
อ้าว ก็รอยนิกกี้นี่แหละ ไปเลย
จับได้คาหนังคาเขาเลย
หมดก็ โอ้ย หลายไปเถอะ
เมนูเช้าวันนี้นะคะ ที่ศาลาธิดาเศรษฐีมี เขาเรียกอะไรเนี่ย ก้อยเห็ดบ่
ใช่
กับ
ส้มผักเสี้ยน
ก่อนนะ
เสี้ยน
ผักเสี้ยนดอง
เขาเอิ้นเห็ดหยังก่อนนี่
เห็ดเข็มบ่
ไม่ เห็ดเข็มมันจะอันน้อยๆ กินกับ
อันนี้เห็ดเข็มอะไร มันต้องมีเห็ดเข็มอยู่นะลูก อ้าว
ก็ไม่รู้คือกัน
กับมันก็เห็ดเข็มเคยยากๆ นี่
ซื้อได้เลย
นี่
น่าจะโจ้จะนั่งทางพ่อฟื้นนะ หนูจะได้ไม่ต้องหันไปหันมา
เออ โจ้
กินข้าวด้วยกันนะคะนะ สองตาหลาน
พอแล้วกินดิ
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มเนาะ เราไปลุยเนาะ
ไปก้าวมา
ที่หยังมันมีคือที่จะบอก
กินขาว
ไอ้สไตล์เขา กินเขามันเอิ้นเพาะไป มาสไตล์เขาต้องเอิ้นแบบนี้
สไตล์ที่หนูคิดเลย
กินข้าวด้วย
มากินแล้วมาสู่มี่ไปจากแกให้กิน
เออ มีหยัง
เอ้ย ไอ้ก้าวเอาโทรศัพท์มาหาแต่อยู่ในกระป๋องนะ
มาได้เขาสดน้ำ บ่ได้น้ำสุภาพ
วันนี้แดดมากเลย
เอาทีละโคอะไรเรา
สวัสดีนะ FC ทุกท่านนะ มีความรู้สึกว่าศาลาแทบแตกนะเช้านี้ โอ้โห คึกคักคึกครื้น เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้นสิ นะ ล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อเช้าผมทำความสะอาด กวาดถูเรียบร้อย ทำไมมันมีรอยหมาอีก โอ้โห สูนี่เนาะ
ลูกมันจะหมดอยู่
มาบอกว่าคนนี้เขาขยันมาก เพราะฉะนั้นก็จะทำให้มี
พี่นาย เจ้าเก้าอี้เนี่ยมันเป็นรูปหยัง
แตงโม
เพราะว่าเป็นดอกไม้นะ
กัดกินละเจ้ายากก็ได้
เป็นดอกไม้แต่ว่าเขาแตงโมมาทาสีครับ
อาจจะทาสีผิดหรือเปล่า
ล่าสุดท่านผู้ชมทุกท่านนะ พ่อฟื้นก็กำลังฝืนกินข้าวอยู่เนาะ เหมือนไม่ค่อยอยากกินเลยนะ ดูจากท่าทางสีหน้า
นี่ก็เม็ดแตงโมลูก
อยากกินได้ไงเมื่อกี้นี่
ขาวๆ นั่นก็เป็นเม็ดแตงโม
เปิดดูไลฟ์แม่คำใส แล้วก็หัวเราะคิกคักคิกคัก สงสัยอยากกลับแล้ว
จะกินฮอดแล้วปานนั้นติ
โอ้ เพิ่นกินข้าว
อ๋อ ไปแอบเปิดดูไลฟ์สดแม่คำใสกินข้าว แล้วก็เลยฝืนกินไปนะ ไปตามเพิ่น
บ่ แมวกำลังสิลงถ้วย
แมวกำลังจะลงถ้วย
เพราะว่าไม่มีคนกิน
ล่าสุดท่านผู้ชมทุกท่านนะ ศาลาเราก็คึกคักคึกครื้นนะ ยูทูบมากกว่า 40 ช่องเนาะ
ฮะ ถึงเหรอ
นะ ที่อยู่รอบนอกและรอบใน ไม่ใช่อยู่ตรงนี้
ใช่
ที่หลายๆ คน รอบนอกและรอบในก็ประมาณ 100 ช่องอะ
ทั้งหมด
ใช่ ทั้งหมด แต่เหลือตรงนี้ก็ประมาณสามสี่ช่องนี่แหละ
พ่อฟื้นกินข้าวมาเด้อ แม่ใส่มากินข้าวกับพ่อฟื้น
มาแม่โก้
เอาเนี่ย ครับ
ตอนนี้นะ โอ้ กูก็ไลใส่รองเท้าแบบนี้เนาะ
คืนนี้นะ
ใช่ ผมใส่มานานแล้ว ใส่จน
แบบอื่นก็มีแต่ว่ามันขาดแล้ว
มันขาด ใส่จนสี
แตะคีบก็มี
มันคักติแบบนี้มันถอดยากเหรอวะ
ถอดยากอยู่ มันหัก
เวลาวิ่งเนี่ยมันไม่หลุดบ่
สบาย อยากได้แบบเป็นตุ่มคือเจ้าอะ ตุ่มใหญ่
นี่นะ
เหลือ
รองเท้าเป็นตุ่มนะ FC รองเท้าเป็นโรคด้วยนี่เด้
นั่นนัวปลาหมึกบ่แม่นบ่
มันในหนังเปื่อยเบิด
รองเท้าราคาแพงเลยของพี่นาย
ใส่ก็ได้
ล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านนะก็
ไปนั่งตรงโน้นตั้งตรงโน้นตรงโน้นตั้ง
ยังบ่ได้กิน
นั่งกินข้าวกัน อยู่ที่ศาลานะกินยังล่ะพ่อฟื้น
ก้อยเห็ด
ก้อยเห็ด
รอยเห็ด
ก้อยเห็ดออกมาจากไว้มันบ่แม่นเห็ดปวกนั่นนะบ่สู้เห็ดซื่อได้หรอนะ
แม่น
เอ๊ะคือเหรอจ๊ะเนาะ
ก้อยเห็ดซื่อ
โดยฝีมือ
เยละบอก
เซฟละ
ได้ละ เซฟละ
เซฟละกระทะ
เซฟ เซฟกก
เหลือง
ไปข้าว
ตูม
นู่นสั่งพี่หนึ่งมาแล้ว
เซฟ
กระทะไม่ขัด
อ๋อเซฟละ
เซฟละกระทะ
กระทะไม่ขัด
กระทะดำ
ไม่ขัด
กระทะดับ
กระทะดำเนาะไม่ขัด
อร่อยไหมโพ
อย่าเพิ่งถ่าย
เสียบอยู่
นี่มักทั่วนี่โพ
เพราะเพิ่นยังบ่มีอ่ะ
นี่ไงแกะแบบ
ยัดเข้าไปถั่ว
ล่าสุดนะ ก็
ข้าวก็
เวลาเรียก
กินเข่ากันพี่น้องนะ
สงสัย
เวลาเรียกมากินพ่อฟื้นบอกว่า
ทีมช่างบ้านพี่หนึ่งก็มาถึงแล้วนะ
บอกว่า
บอ
ศาลาก็ตอนนี้กำลังเดินทางมา
ย่าน
นะบ้านน็อกดาว
มันเมิดบอกคนว่า คนว่าจังไดปอน
ดูนะ FC ผมอุตส่าห์มาถูแต่เช้ามี
ย่านบ่อิ่ม
ย่านบ่อิ่ม
รอยหมาอีกแล้วพี่น้อง้
โอ ที่ไหนเดี๋ยวก็เหลือ
โอ้ยมันดูไปดูมามันเหมือนลายดอกไม้เลยเนาะ
ใช่มันเป็นลายดอกไม้
คิดซะว่าเป็นลายดอกไม้
อะไรล่ะ
นี่ไงมันเหมือนเลยนะเหมือนลายดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง
เท้า
เอาตีนมันไปจุ่มสี
หอยอันนี้พี่เหรอ
มันย่างก่อน
หอยดอกไม้
ลายดอกไม้
คิดซะว่าเป็นลายดอกไม้แล้วกัน
เออใช่
อู้ดีแล้วที่ผมเอาหอพัดลมน้อยมาด้วยแดดแรง
อืม
นะอุ้ยไม่ค่อยเท่าไหร่เลยรถยางมันแต่งอะนะ
อืม
เป็นยังไงบ้างยางใหม่
เพิ่งจะใส่ยางเนื้อมา
อืม
ใส่ยางเนื้อมาไหม นี่นะ FC ท่านรถผมก็ไปใส่ยางในเมื่อคืนลุยกันตอน
รถตู้มารถตู้มา
กลางคืนเลย
เอาลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
เอาคือแมนบ่คือรถเป็นอย่างนี้
เฮ้ย
ไม่ใช่รถลุงจะดูใหญ่ดูสูงกว่านี้
หัวยาวๆ
อืม อ่ะ
สวัสดีนะ FC
แล้วก็ถ่าย
มีรถตู้มานะท่านผู้ชม
รถตู้มาแล้วรถตู้มาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย มีรถตู้
จะเลี้ยว
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
จะเลี้ยวหรือจะตรงไปสวนยาง
ไหนอ่ะ
ตรงไปเลย
เอา
มาไหนอ่ะ
เฮ้ย
เขาไม่เลี้ยวบ่
เฮ้ย
ไม่เลี้ยว
ไม่เลี้ยวเลย
เฮ้ย เลยไปได้ยังไง
รถตู้สายหนังบ่
รถตู้สวนยางรถตู้
หนังขายยา โอ้
รถตู้สวนยางบ่
รถตู้สวนยาง เอ้ารถเกี่ยวข้าวมา
เฮ้ยรถเกี่ยวข้าว
อ้าวรถเกี่ยวข้าวเข้ามา
โอ้
ข้าวเราสุกแล้วบ่
ซุกระบบเข่าเฮาน่ะ
ตัว
เอ้ยบางที่นะมันสุกแล้วนะ นู้นทางอันไปบ้านห้วยน้ำเที่ยงไงเมื่อพี่นายเมื่อวานน่ะเห็นมันสุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
อ่า
ล่าสุดใน FC ทุกท่าน แต่ว่าของเรานี่รถเกี่ยวเขาคือสิบได้กินดอกเนาะ
เราจะลงแขก
คือสิบได้กินเงินเฮาดอก <laughs> เพราะว่า YouTube ของเรานี่วันเดียวคอยว่าบ่เหลือ
บ่ได้กินดอก
บ่แล้ว
วันเดียวเสร็จ
มื้อเดียวคอยว่าบ่เหลือ
บ่แล้ว
นะ
มันต้องเหลือ
มันต้องเหลือเนาะอ่ะโอเคเอาไว้เฮ็ดซองมือเนาะ
เอาอย่างเช่นกะ ไร่หนึ่งหรือสองไร่ก็มันได้อยู่บ่
ได้ ส่วนมากยูทูบเบอร์เราก็จะเป็นนี่แหละชาวไร่ชาวนา
นี่นะ FC ท่านนะ
เออ
เอาไรละมือซะ
เบื้องต้นนะก็มีรถนะ นี่นะเวลา
เราจะได้คลิปเยอะ
เอาไรละมือ
รถแขกไปใครมาก็ชะลอนะ FC
อืม
เขาก็จะชะลอชะลอ
เขาก็ชะลอดูองค์ปู่ไง
เพราะว่าหลุมมันหลาย <laughs> บ่แม่น
หลุมเยอะนะแถวนี้นะ
บ่แม่นว่าชะลอยอย่างใดหลุมหลายน้ำ อีกอยากเบิ่งก็อยากเบิ่ง
อยากเบิ่งก็อยากเบิ่ง หลุมก็หลุม
หลุมก็หลาย จักสิหลีกไปทางใด หลีกอีกล้อหนึ่ง เหลืออีกล้อหนึ่ง
สมพัก
นะ นี่นะ FC ผมทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็มีหมามานอนเป็นอะไรที่สุดยอดนี่ ผมทำความสะอาดให้หมาบ่ดิ
ใช่
โอ้ สูนี่เนาะ บ่นอนใต้ตารางเนาะ หมามีระดับตัวนี้เนาะ
นั่นมันนอนเลย นอนฟังเลย
โอ้ พ่อใหญ่นี่
จมคักเลย มันว่าทำความสะอาดแล้วบ่นอนเนี่ยเขาด่า
โอ้ เขาแกะแบบ
เบิ่งพี่น้องพุ่น
เออ แห้งเลย
เขาสิเท เขาสิเท
เอา เพิ่นเอาแบบตั้ง
มีการทำความสะอาดกันเกิดขึ้นนะพี่น้อง
เอาตั้งโพ
มัน
เอ้ย ไม่ใช่ มีการแกะแบบกันเกิดขึ้นนะฮะ
เขาสิขยับไปขยับมาได้ เอาถุงห้องพื้น
อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ในซีซั่น สวัสดีครับ อู้ย
โทรศัพท์กับสันน่ะซูมบ่ได้ได้ ไปทางไหนไหน
หืม
ไปใส่ล่ะ
ไปใส่แล้ว
เอาคลิปที่เขาอุปกรณ์ของเขา เอาไว้ในใจบอกว่า โอ้ย ตัวพูดก็ได้กินไข่อยู่เนาะ
อันนี้อย่าว่าอื่นไกลนะครับ
อ๋อ
อ๋อ ดอกเห็ดนะครับ
อร่อยไหม อร่อยมาก
แซ่บ
อีโพบอกอย่างนี้สิ
ไม่อร่อย
แม่คำใสไม่ต้องห่วงนะ อยู่ทางนี้อีโพได้กินข้าวกินปลาอย่างดี แต่อีโพก็ไม่อร่อยเท่ากินกับ
แม่คำใส
แม่คำใสนะ แม่คำใสก็จะมาดูคลิป
เออ แม่คำใสก็ต้องดูแน่นอนแหละ กลัวแฟนแกไม่ได้กินข้าว
สงสัยมันจะไหลขึ้นมา แกได้ยินไหล
เหรอ
โอ้โห
โอ้
จุกในอก
จุกหน้าอกเลยเหรอ
ออกมานี่ ออกมานี่
ออกมานี่ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใช่ไหมโพะ
ออกมานี่
ฮะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนชื่อใช่ไหม โอ้โห ยุ่งเลยเปลี่ยนชื่อให้ไปได้
โพะถ่ายคลิปหรือยังวันนี้น่ะ ได้กี่คลิป
ห้านี่นะ
ห้าแล้วเหรอ
น่ะ ได้อยู่
อู้ กำลังจะบอกว่าพ่อฟื้นขยันขยันที่ไหนได้เขาได้คลิปเยอะกว่าเราอีก
กลางคืนก็ไม่ได้นอน นอนที่รถ
ว่า
นอนที่รถใช่ไหม
จะมีใครดูไหม
เขาไม่สงสารก็ เขาไม่ดูก็แล้วแต่โพะ โพะเจ้า
ปังบ่ปังก็แล้วแต่
แม่น เขาก็ถ่ายไปพี่บ่าพี่บอมทำนี่แหละ ถ่ายไป
ดูให้หน่อยเด้อ FC เด้อ
ดูให้แน่เด้อ FC เด้อ ส่งโจ้จำปาดงน่ะ เบิ่งให้แน่ สุเจ้าก็ได้
เบิ่งแล้วอย่าลืมกดให้นำแน่เด้อ
กดไลค์กดแชร์
เขาก็เบิ่งแล้วเขาก็ไป
เด้อ แต่ว่าเบิ่งแล้วก็กดให้แน่ แวะไปแวะมาก็เข้ามาเบิ่งก็กดพร้อม แค่กดซื่อๆ ให้กำลังใจก็พอแล้ว อื้อหือ แดดเปรี้ยง เปรี้ยง ป่านนี้มันมาร้องเพลงนะ โอ้ย ยายฮันนี่นะเขาโทรมาด่วนเลยบ่ปู่
มาแล้ว เราต้องมาของเรา
เขาโทรมา ให้เขาบ่โทรมามันบ่มือ
มันฮอดมื้อ
มันเป็นตัวไหน
สวัสดิการนะ
เออ บัตรสวัสดิการนี่แหละ ของเฮากันยังเนาะ วันที่เพิ่นให้เฮาน่ะปู่
บัตรคนยากจกยากจนก็เฮ็ดนั่น
เขาเมื่อเผลอ
ก็สมัครหมดเลยเด้
เป็นบัตรสวัสดิการสังคมเลย บัตรคนจนพร้อม
อันเดียวกันนี่แหละว่ะปู่
เดียวกันเนี่ย
เขาให้เมื่อสแกนหน้า
ยืนยันตัวตนเหรอ
เออ ยืนตัวตนแล้ววันนี้เฮากันยังได้มือ คือว่าน่าได้ผู้เขาเฮ็ดเนาะ แค่เฮาน่ะคือว่าวันที่ 19 มันว่า ถ้าฟังเขาโทรมานี่ละ
แม่นบ่
ก็ผมเพิ่นน่ะสระก็แต่ 6 โมง 8 โมงซั่นละแห้ง
โอ้ ผมก็ได้แห้ง
ข้างใน
ไปย่างตากแดดจักครึ่งชั่วโมงก็แห้ง
จะรอยมา
รวมไปรวมมา
กระโตคนแล้วละแห้งเป็นลมวาบลงไป ในมันยังเป็น โอ้ พี่โจถ่ายคลิปแต่เช้าเนี่ย
โอ้ย
วัยรุ่นสร้างตัว
โอ้ย พ่อมันขึ้นหัวคอนั่นนะ พ่อมันขึ้นหัวคอนี่นะ พี่โจขึ้นหัวคอ โอ้ย
อ้าว ขอบคุณมากสำหรับอาหารเช้า อร่อยมาก ถ้าไม่อร่อยไม่กิน ได้เสื้อเขียวๆ เข้ามาแต่เช้า
ขาก็ตกหลังงงง
มันขาของเรามันจุคือนะ
เออ เนี่ย
แม่นความ แม่ว่าอยู่นะ
โจ้ได้จักคลิปแล้ว มื้อนี้เอาเท่าไหร่ มื้อนี้ เอาตั้งไว้ได้ ตั้งไว้ได้ ตั้งไว้มันละไปให้ถึงเลย นำอยู่หั่นแหละ
จ้ะ 20 คลิปก็พอแล้ว
เขาเอิ้นเป้าหมาย
20 คลิปก็พอแล้วโพด
คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ 15 นาที
โอ้
นะครับ
เลยเหรอโพ
ก็ฝากกินข้าวด้วยกันนะครับ